สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ KCF Khanchai Farm ได้มาที่ไร่มะม่วงหิมพานต์นะครับ หลังจากที่เรามาตัดหญ้าประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ 1 เดือน มาตัดหญ้าวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ 16 สิงหานะครับ เข้ามาเยี่ยมชมแปลง มาดูต้นพริกไทยที่ชำไว้นะครับ ก็ยังเขียวสดอยู่นะครับ ให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาชมแปลงเฉยๆนะครับ มาเยี่ยมชมดูสภาพทั่วไป พอดีว่าจะมาดูเงาะด้วยครับ ถ้ามีสุกก็จะได้เก็บไปขายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างที่มีต้นมะม่วงหิมพานต์อยู่กับที่ไม่มีนะครับ เป็นไร่ที่อยู่ในแปลงเดียวกันครับ ความแตกต่างว่าหญ้าขึ้นรกไหมครับ อันนี้คือสภาพใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ หญ้าจะดูเบาบางกว่านะครับ นี่คือโซนข้างล่างที่ไม่มีต้นมะม่วงหิมพานต์คลุมหญ้านะครับ หญ้าจะขึ้นหนา มีเงาะสุกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะได้เก็บเงาะไปขายนะครับ นี่ครับ มีแมลงมีอะไรอยู่นะครับ มีแมงมุม อินทรีย์ 100% นะครับ น่าจะโดนกว่างนะครับ ไม่กว่างก็หนูกระรอกนะครับ ที่กินเงาะเรา กินเลยนะครับ หวานครับ เงาะปลอดสาร ค่อนข้างรกนะครับ นี่ต้นกาแฟ หญ้าได้ตัดพร้อมกันนะครับ กับที่ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ หญ้าที่เป็นเครือเป็นนี้ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นต้นกาแฟเอ็นครับ ตามแรงดึงของหญ้าที่พันขึ้น ต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ วันนี้ไร่นี้ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ส่วนมากเราจะไปที่ขันไชยฟาร์มวัลเล่มากกว่านะ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เหลืออยู่ 2 ต้น 3 ต้น มีต้นกระท่อม ปลูกตามกระแสอยู่ประมาณ 5 ต้นนะครับ เหลืออยู่ 4 ต้น กาแฟโรบัสต้านะครับ เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ขึ้นเยอะ เลี้ยงวัวน่าจะดีครับ หญ้าคอมมิวนิสต์ ที่อยู่ใกล้ๆริมทางเขาก็จะมาเกี่ยวไปให้วัวกินอยู่นะครับ นี่ครับ ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ หญ้าจะไม่หนานะครับ แต่พอไม่มีอะไรคุมแสง หญ้าจะขึ้นรกเลยครับ นี่ครับ มาดูความแตกต่างกันอีกทีนะครับ กาแฟก็ชอบนะครับ ร่มรำไร นี่ก็ต้นพริกไทยนะครับ เริ่มเกาะขึ้นต้นมะม่วงหิมพานต์แล้วนะครับ ตรงจุดนี้เราจะเน้นพืชหลักๆอยู่ 3 ชนิดนะครับ ก็จะมีมะม่วงหิมพานต์เป็นหลัก รองมาก็เป็นกาแฟโรบัสต้านะครับ ถัดมาก็จะเป็นพริกไทยนะครับ พันธุ์ซีลอน แล้วก็มีเสริมอย่างอื่นด้วยครับ มีเงาะบ้าง มีอะโวคาโดบ้างครับ ไม่เยอะ เงาะก็ประมาณ 20 กว่าต้น อะโวคาโดอีกประมาณ 10 กว่าต้นครับ มีกล้วย มีส้มโอ มีผักหวานป่า ผสมผสานกันไปนะครับ ตามแนวทางของขันไชยฟาร์มของเรานะครับ เน้นเป็นเกษตรยั่งยืน เกษตรปลอดสารผสมผสานกันนะครับ ปลูกไม้ไล่ระดับกัน ไม้ยืนต้น ไม้เลื้อย แล้วก็ไม้ขนาดเล็กนะครับ ไม้ทรงพุ่ม เป็นกาแฟโรบัสต้านะครับ ฝากช่องของเราด้วยนะครับ KCF Khanchai Farm ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ มีเทคนิค มีความรู้ดีๆ ก็จะมาฝากกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ